ค่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดพาท่านผู้ชมมาขึ้นตีนภูนะคะ ไปหาแม่พรมนะคะงวดที่แล้วเพิ่นฝันเห็นป่านะคะแอดมินก็ตีเป็นต้องมี8นะแม่ต้องมี8นะคะ ถามว่าแม่ถูกบอนะคะบ่รู้ว่าแม่ถูกบอแต่ว่าแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมัก73 73นะคะท่านผู้ชมไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจังใดไปติดตามรับชมรับฟังนะคะ เดินทางขึ้นไปตีนภูพร้อมกับเจ๊ตังแล้วก็ไปถามคุณแม่พรมเบิงนะคะ ว่างวดนี้เพิ่นมีตัวเลขโชคลาภมาฝากเฮาบอนะคะกะจังใดกะ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับฟังนะคะกะให้ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะก็ขอให้สุกูสุขคนนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม โอ้เม่นความเจ้าใหญ่คุณใหญ่นะคะ
อันบัดนี้ข่อยละมาฝันว่าข่อยได้ปลาตัวใหญ่ๆเจ้ายังว่า
ครับคุณแม่ครับมีบอก
เขาอั้น
ปิดให้แน่ออกโทรทัศน์ <laughs>
มันนี่เจ้าคืออัน
โอ้ยเที่ยวหมาก
ปิดรถใหญ่ให้ปลอดภัยสักก่อน เอาเว้าสู้ฟังนะ
คือบ่อันนี้
เป็นแนวใด
ว่าซั่นเจ้ายังว่าอันคนหลงป่าข่อยว่าข่อยจะซื้อแต่73บัด
ครับ
มันทาง
นี่
คนละทางครับแม่
บัดนี้ <laughs> บัดนี้เพิ่นละว่า
เออถึกแล้วบัดนี้แม่ถึกแล้ว
เจ้าละว่าคันฝันจังซี่ว่าแปดเด้เนาะเจ้าว่า
จ้าจ้า
แปดเจ้าว่า
ค่ะ
ถ้าเจ้าเว้าหั่น
ค่ะ
หรือแม่นอีหลีเนาะเป็นแปดอีหลี
อืม
<laughs>
แม่น
<laughs> หนูตีถึกกันวะนี่
ตัวใหญ่ใหญ่ข่อยว่า
โน่
ปลาก็ได้เพิ่นเอามาให้
แม่นความเจ้า แม่นความเจ้ามื้อนั้นเจ้าฝันเห็นปลา ปลาก็ต้องเป็นเป็ดเจตังว่า แม่นอยู่บ่อีแม่
เจ้า แม่เจ้า
ค่ะ
ตีนั่นข่อยบ่แน่อันข่อยบ่เชื่อข่อยบ่เชื่อแต่73ข่อยนั่น
อีแม่ซื้อ มัก 73บ่เจ้า
ครับ
มัก 73
ว่าอีตาอันนั้นหลงป่าบ่เจ้าว่า <laughs> เห็นอีหยังก็
แต่ตีได้ก็ยังบ่ได้เลยนี่
อีหยังก็แม่
ตีอันปีกล้วยนั่นแหละ
ปีกล้วยอันไหน
สิชื่ออัน
ปีกล้วยอันไหน
ปีกล้วยอัน3 ปีดิ
ครับ
ตีอยู่ที่กล้วยกับเก้าว่ะ
ครับ
ปีกับเป็ดก็3 ปี
โอ
ตีเอาเขาไปบ่ขาย
้ แน่อีแม่ตีถึกบ่
สาม ให้
ตี 8338ถึก
ตีเก้า
โอ
เขาไป้บ่ขาย
เขาอ่านเลขอ่าน
เขาอันบ่เล็ก
อันในบ้าน
เขา
อ้าวเนาะเจ๊ต่างผัดลงได้
ครับ
ตีถือขนาด
น้ำยายพินเนาะ เจ้าของ
ได้อยู่บ่งวด
กระจุดทูบได้83กับ71ก็บ่ได้หลายอีแม่เอ่ยพอได้ค่าน้ำมันบ่ได้เน้นตัวนี้หลาย
งวดนี้
อืม
ค่ะ
งวดนี้ไม่งวดที่ถึงนี่ได้แล้วบ่
งวดที่ถึงนะว่าทันได้แล้วก็มาถามอีแม่เบิ้งนี่แหละว่าความฝันเป็นจังไดเพราะว่างวดที่แล้วเนาะ
อืม
เจ้าก็ฝันดีอยู่เนาะพูดถึงเนาะ
อื
ก็เลยมาถามเบิ้ง
ถามเพิ่น งวดเพิ่นฝันหยัง
ครับ
เจ้าได้ฝันอยู่บ่แม่ บ่
บ่ฝันงวดนี่ฝันก็ลืมดิ
บ่
ครับ
อืม
แล้วนี้จะเขาว่าว่างั้นเนาะ
เขาโซเลขบ่ เขาโซเลขเดียวอยู่บ่งวดนี่
เขาฝันเกี่ยวอัน รถในเฮือนล่ะ
ผู้ใดฝันอันรถโรงเรียนนะบ่เขาฝันบ่
อืม
เขาฝันเขาว่า
อยู่หน้าเฮินเฮานี่บ่
ฝันเห็นรถ
อืมอืมนั่นเดี๋ยว
คันใดมันออกซื้อคนผู้
เอาเว้าให้ฟังแหน่
รถใหญ่ๆนี่
นี้ฝันทำอะไรกัน
เว้าให้ฟังนะอีแม่ เพิ่นว่าแนวใด
หัน 939
ฮะ
เลยชาย
ครับ
อันเอาเลขทะเบียนรถน่ะ939ผู้ใดฝันเจ้าของรถทั้งอีพ่ออีแม่
บอ
บ่ผู้เขาฝันเคยเกี่ยว
ผู้เขาฝันว่าอันฝันเห็นรถผู้ใดนั่นเขา
อืม
ครับ
ได้สุงวด
อันคนที่
ครับ
จังว่าเขาเล่ามานี่เนาะ
ฝัน
อืม
ลูกสาวเราเล่าให้ฟัง
อืม
ค่ะ
เขาถามลูกสาวว่าอันทะเบียนรถลุงทับรถอะไรเขาว่า
ครับ
เขาฝันเกี่ยว
ครับ
งวดนี้
อืม
ยายฝันว่านั่นกับเขาใช่ไหม
คันฝันเทื่อใดก็ถือเด้เขาเด้
ครับ
เจ้าหัน
ทางออกโลกครับ
บอก โอ้
ฝันว่าอันดองนั่นแหละตายหมดเลยล่ะ
ครับ
ที่ง่ายบ้าน
ค่ะ
ง่ายบ้านนั่น ปทุบมาเฮือนลูกเขยคนละลูกชายเรา
ค่ะ
เราเลยว่า ใช่อันควายเล็กดอกของเพิ่นนั่นช่วงลูกชายเราอีนายรองอะนะ
ค่ะ
ครับ
ยุดที่ลูกเขยยุดมึงบ่ต้องเอาไปรถกูฉันดอก
ครับ
ค่ะ
มันก็ยังเอาไปอยู่
รถน่ะ มันออกตัวได้บัด
แล้วออกโลกครับ
ออกตัวกลับ
93
ทะเบียนรถ
ครับ
ทะเบียนรถ39มันออก93โอ้อันนี้คือเล่าความฝันย้อนอดีต
ย้อนอดีต
ว่าฝันเข้าเล
ก็ถืออยู่หว่าหาบ่ได้ อืม
ครับ
ขออกตัวกลับ
ชื่อกลับหน้ากลับหลังเลขสองตัวเสียวนะ
ค่ะ
อันนี้เขาว่าอันผู้เขาฝันนั่น
เขาเกี่ยวเพิ่นว่า
ออกสามตัวเขาว่า
ครับ
อันผู้ว่าอันออก3ตัวนี้คือฝันคิ้วมันบ่ผู้นี่
ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้
อืม
เอาให้อีแม่นี่แหละเล่าให้ฟังบ่ถามค่ะละผู้ใดเว้าก็คือเก่าเนาะ
รถอัน รถพ่อใหญ่ทักขินนั่นเขาฝันเกี่ยวกับออกสามตัวเขาว่า
ครับ
บอก
อืม สองเทื่อสามเทื่อเลยเนาะเขาฝัน
ค่ะ ค่ะ
อันผู้นั้นนั่นว่า
โอ้ค่ะ
ก็ที่ชื่อนี่แหละ
ครับ
อืม
ผู้เพิ่นฝันนั้นอยู่แถวนี้อยู่บ่
บ้านน้อยผู้เงิน
บ้านน้อยผู้เงิน บ่ทันได้เคยไปจักเธอแล
บ้านน้อ้ยผู้เงินผู้ฝันนะ
ว
ครับ
บ่ค่ะ
ฝันเทื่อใดก็ออกเด้
ว่าออก
อืม
ลูกสาวว่าอยู่ห่มห่วงว่างแล้วนี่น้อยใหืญ่
อ มอืม
ฝันเธอใดก็ตับตับหลุดบ่
เขาเว้า
อืม ออกทะเบียนรถคืออันเพิ่นว่า
ครับ อืม
เขาถามลูกสาวว่าทะเบียนรถลุงคำนั่นตัวไหนเขาว่า
ครับ
โอ้คือสิฝันแม่นแท้
จังหวะ
เนาะ
นี่
ฮะ
ที่รอบนี้กันแม่มันเขา
งวดที่สี่ งวดที่สี่
ติดต่อกันสามงวดแล้วเนาะครับแม่
เขาฝันนั่น
อ๋อถูกมาแล้ว3งวด
อืม
อันนี้งวดนี้ขันเข้างวดนี้
งวดที่สี่
งวดที่สี่
ครับ
มันสิเข้าอยู่บ่สี่งวดเลย
ป้าแสดงว่า 2-3งวดที่ผ่านมาเราก็สิได้หลายเติบอยู่สนเนาะ
บ่หลายเขาบ่หลายบ่ลิ้นหลายบ่ลิ้นคือลูกดิ
ครับ
ค่ะ
ของยายงอมจังมีบ่แหละยายกินอัน
เจ้าแต่
เนาะ
โอ้ฝันแม่นๆจังซี่ก็อยากรู้จักอยู่แล้วว่าตัวใดเนาะ
อืม
คืออีแม่เว้าก็คักอยู่
เว้าเฮาก็จบนี่ล่ะเนาะ
ครับ
โตเดียวอยู่ห่มม่วงประมาณ
เออ
แต่เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถคันนี้บ่อีแม่
นี้ งวดนี้
รถหน้าบ้านคุณยายนี่เนาะ
อืม
โอ้
บ่ออกถ้าจะเก่าคนฝันยังคือคันบ่ออกทะเบียนรถก็ออกผู้ฝันหรืออายุ
ทะเบียน ออกอายุเอาเฮาสิฮู้จะได้ว่าพระอายุเท่าใดบาทนี่
บ่ฮู้แล้วไผก็ได้ เฮาก็ได้ยินมื้อนี้
ฮู้จักแต่ทะเบียนรถบาทนี่เนาะแม่ ทะเบียนรถตัวใดก็แม่เว้าให้ฟังไหมเนี่ย
เก้า
939
อืม
39
939
สามตัวเนาะครับ
3 ตัว
เลขหามเนาะ
บ่ แม่นหกบ่
แล้ว939
ครับ
หามเก่าเนาะแม่เนาะ
ก็ยังได้เขาเบิ่งคือโลกอยู่
โอ
บ่แม่นอัน01บ่
้ ฮะ
01อัน
นี่บ่นี่
939บ่
นี่บ่ฮะ
คันเขียวๆนี่
โอ
ทั้งเขี้ยวนี่
ค่ะ
ยายฝันเสือมันอย่างเข่าสองตัวว่ามันเข่าตู้ครับ
อีแม่กับฝันคิ้วอยู่ตัวสนะ งวดนี้ฝันละไป
ว่าบ่ให้ลูกเขยเอาไปลูกเขยยังเอาไปอยู่
บ่ฝันเรา
ครับ
บ่ฝันบ่งวดนี้
บ่ฝันหนวดนี่
อืม
ถ้าบ้านเฮาก็มีคนฝันแม่นอยู่เนาะค่ะนะ ก็ คนที่ฝันอยู่บ้านน้อยผู้เงินวะติ
คือว่าน้อยผู้เงิน
เป็นไผก่อน
ให้มันไผหน่อ หากแม่ต้นน้องไผ่เจ้าของนี่แหละอันว่าให้ผู้นี้ฟังมียิ่ง
ผู้หญิงบ่ที่เว้าอยู่นี่
ครับ
อ๋อ
เราให้ฟัง
ค่ะ
ลูกสาวกับเฮาก็สอนเฮาก็ว่าให้ฟังมันอยากฟังเพิ่นว่าเนาะ
อ
ค่ะ
คือว่า
ืม
เขาฝันมาเลย
อืม
เขาถามอันทะเบียนรถที่พ่อเพิ่นนะ
ค่ะ
น่ะไพ่แม่โตดเพิ่นนะเราฟังนั่นเราเว้าให้ฟังเพิ่นว่า
เขาโซเดียวเมื่อเช้านี่
อืม มันเข้าไปใน
บ่แม่
จักมือไหนมันอยากเว้าให้ฟังมั่งเนาะ
บ้าน อืม เช้านี่ล่ะ
ก็ธรรมดาแล้วเนาะคนเฮาถึกเลขกะ
อืม
ถึกอีกแล้วงวดนี้คนขายก็สิบอกเนาะก็ฮู้จักเดี๋ยวเนาะว่าไผถึกไผถึกเนาะ ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะแสดงว่าเขาก็สิแม่นสิคิวตัวเขาจังถึกหลายงวดแท้
อืม
ครับ
คันถูก2-3 งวดขึ้นมานะ
อันนี้อันบักเก้าอัน83มันว่าจีเอาในเครือกล้วยนั่นในโทรทัศน์ต่างๆนั่น
ครับ
ผู้ใดถึก ผู้ใดตี
ยายแหละ
ใจแล้วตีเองเบื้องในโทรทัศน์
โอ้เจ้าตีเอา
อืม
ครับ
มันเป็น3 ปีกล้วยเครือนั่น
โอ
อ๋อ
้
3 ปี
อีแม่เบิ่ง
ครับ
แล้วเลยว่าอันกูให้กล้วยกับเก้าคนนั้นเดี๋ยวปีกับเป็ดถึงดอก
ครับ
ค่ะ
พอ3 ปีให้ก็สิเอา3ใส่
ครับ
โอ้อีแม่คือตีเก่งแถว
นะ หากบ่ถือ
เนาะค่ะ
เขาบ่ขาย
ที่บ่ถึกนี่คือบ่ขาย
ครับ
เขาอั้นเลขตัวนี้
<laughs> มีอันอยู่เนาะทางนี้นึกว่าสิ
ครับ
โอ้ยอั้นหลายเลย
บ่อันเนาะ
ครับ
อั้นล่ะจังหวะนี้สิอั้นก็บ่นี่ก็หลายสิซื้ออันนี้แหละ
แม่สิซื้อตัวใดวะในงวดนี้
ก็ของเจ้าของเลยรถเจ้าของเลย
รถอีแม่เนาะที่เราอยู่นี่เนาะ
ตัวใดครับ
ที่เขาฝันเกี่ยวกับรถเจ้านี่
รถโดยสาร
939 เลขหาม
ครับ
เลข
เลข
สองตัว
หาเลขหาม
หาม
กับสาม
อืม
เก้าสามสาม
39
สามเก้านี่
3 อยู่
ครับ
ว่าอืม
กลาง 9อยู่ขอบหมด
ครับ
939เนาะอีแม่เนาะ คันเฮาสิจับคู่กะ99 39 93
โอ้ยใครยิงมุ่นจังท่านก็ยัง มันมาโตไหนโตนั่นเดี๋ยวน้องเขาซื้อเลยมันบ่มีเงินหลายนี่แล้ว
เอาบักใดบักนั้นเลย กลับไปกลับมามันหลายตัวโพด
อันว่าบ่หลายผลหมดแห่พันผลบางอย่างหมด800เอาหมด
โอ้ยเงินผู้เฒ่าไปใส่หมดเอาซื้อเลขหมดบ่
ครับ
แพงไว้จะซื้อเลขเลยเงินเดือนก็ได้
โอ้ ผู้เฒ่าก็ใช้เงินซื้อเลขอยู่หน่อนี่
ครับ
พอเดี๋ยวคุยเรื่องเลขนี่โหเตอโหเติ้น
โอ้ บ่ใช่ร้อยเด้อลิ้นเลข
แม่นอยู่บ่
ครับ
มีความสุขก็ได้หัน
นั่นจังที่แล้วว่าสิพักก็พักบ่ได้แล้วนี่ได้ยินมาผ่าน
ครับ
ฮะ
หูแล้วก็ชื่นดีแล้วอันนี้
คันได้ยินคำโหนี่ต้องมาซีมสู่อีแม่ฟังเลยแมันบ่
ครับ
เอาแนวทางซื้อๆดอกก็จะซื้อหลายซื้อพอฟังเนาะแม่เนาะ
โอ้ยบ่ว่า
ครับ
ค่ะ
ซื้อเลขมันบ่สิได้
ได้ยินบ่
แล้วมัน
แห้งซื้อแห้งม้วนบ่
ออกมาแล้วก็ยังบ่สิได้
แห้ง
ครับ
กับชื่อเลย
ซื้อแห้งม้วนบ่
ม่วนนักพะหนา
ครับ
ลงเฮือนไปมื้อนี้งวดนี้กูสิโชหมด200 300เข้าไปในบ้านเมื่อบัดนี้บ่มันสิหลาย
ค่ะ
ครับ
เขาโซเดี๋ยวอีกบาทนี่
ไผก็มีที่ดีก็แน่นนำเขา
เขาโซอีกเอาอีกบ่บัดนี้ คือว่าแล้วเนาะ
แน่นน้ำโตของเขาหลายๆ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องเบิ่งเนาะแต่ละงวดว่ามองใดมันเป็นตะนักตะแน่นเฮาก็จังพิจารณาเอา
จังที่ละ
ครับ
ค่ะ
ลูกสอนให้ฟังมื้อนี้
ค่ะ
ว่างได้นี่
ค่ะ เอาตาม
ว่าเขาถาม เลขทะเบียนอีพ่อ
อีแม่ในเฮือนอยู่หลังทางนานบ่
อืมนี่หลังนี่
ทางนั้นแหละ
ผู้จอดรถนะบ่
อืม
โอ้ เอากระสันก็สิได้ตัวเลขฝากแฟนครับได้บาทนี่
ครับ
เธอเป็นงวดที่สี่เนาะ
งวดที่
สาม
ก็แม่น
สี่เขา
งวดแล้วเนาะ
ออก
ว่าสามงวดแล้วเขาอันฝันเห็นรถคนนะ
ครับแม่ ครับ
มันเข่านั่นอันคนผู้ฝันนี่
ผู้ฝันนี่บ้านน้อยภูเงิน
ขันมันเข่างวดนี้นี่สี่งวดนี้ไปจัน
ครับ
บ้านน้อยภูเงินน้อยแม่
มันน้อยผู้เงิน
อืม
อีแม่ซื้อหยังค่ะ
ถาม
คุณแม่ซื้อหยังค่ะ
ชื่อทอม
แม่ทอม
แม่ถมแม่ถ่อม
แม่ทอม
เชี่ยวกับหมูแดงนี่ดิบ้านนาชัย
ฮะ
เชี่ยวเลยแดงนะ
แดงแดง
แดงป้าแดงป้าแดงลุงเลินน่ะ โอ้บอกเอาพี่น้องแล้วพี่น้องสุคอยละหัน
ครับ
เนาะ
แดงเลยเขียว
เจ้าหัวจักเยนุชอยู่บ่
มูจักไผ
หัวจักแต่ป้าแดงบ่โอ้แสดงว่า
แต่เป็นสาว
ครับ
เออ ค่ะกับพี่น้องกันละก็เขาป้าแดงค่ะ เพิ่นมีศักดิ์เป็นป้า เพราะว่าเขาป้ากิ้งนี่แม่ของ
อันผู้ว่านี่ชื่อจังได
ซื้อตังค่ะ ลูกหลานเรียนล้นเจ้าก็สิบ่จักซุมหนูดอกเนาะ
บ่จักแล้ว
หนูก็เศร้าก็เคยมาสองเธอนี่แต่พัดมาเห็นนี่แม่มันเจอเดี๋ยวอยู่เฮินยายผิดมื้อนั้นเราซื้อลอตเตอรี่หั่นล่ะ
อืม
มาบางคันบ่เห็นเพิ่นว่าสิมาซื้อลอตเตอรี่นำเพิ่นอยู่
อืม
อืม
กะสงสัยยังบ่มาแต่
อืม
ออมสิน
เออเราไปออมสินมื้อ
มันยังบ่ค้ำ
ครับ
นี้
เนาะเขาก็เซาก็ขายเนาะ
แว่เพิ่นอยู่บ่
อืม
ขี้ไก่ว่าหันแล้วบ่เห็น ล็อกประตู
ค่ำแล้วเราจังสิมา
ครับ
เนาะ เอาสรุปตัวนี้แหละเนาะอีแม่เนาะ
เออ
939เนาะ
ครับ
เป็นแนวทางให้แฟนแฟนคลับแฟนซ่องขันไผเข้ามาติดตามรับชมกัน
939 ยายก็สิซื้อตัวนี้ล่ะ
ครับ
ค่ะคันมักนำกระจัดรถ
แล้วยายเด้ครับได้แล้วบ่
บ่ได้บ่ฝันงวดนี้
บ่ทันได้ฝันเดี๋ยวจะฟ้าวใกล้ๆมือจะมาหาเด้อ
ครับ
เธอเจ้าฝันเนาะจากมาตีความฝันเนาะ
อืม
ถ้าเบิ้งสะก้อนนะคะเนาะ
ถ้าเห็นมื้อนั้นนี่ก่อนออกมื้อนึงเด้ไม่เห็นยาย
อืม
มื้อเลขหวยก่อนสิออกบ่เห็น
นี่แต่เขาเอามาให้ดิอันนี้
หนูบอกแล้วมื้อนั้นเจ้าว่าป่านั่น
อยากให้ <laughs> ปีเพิ่นมาอยู่ที่แรกเด้เนาะฝันงวดใดก็เข้างวดนะพันเดียวถือเลขค่ะบ่ถือหลาย
อืม
บอก
ครับ
ถือจะเด้อปีนั่นเนาะ
เท่าในเฮือนนั่นก็ถืออยู่เด้เนาะปี
อืม
อาจถึกต้องงวดเลยบอกอีแม่
นั้นซื้อเลข บางเทื่อเลย 20 30บาท
อืม
ครับ
ต้องงวด
หาบ่ลิ้นหนักปานนี้เด้แตะกี้นั่น
อืม
ค่ะ
อ๋อแต่เรามาอยู่ใหม่
ตะกี้ก็ 5 บาท
บ่ว่าดอก
5 บาท10 บาทได้บางคนเขาเล่นซ้ำนี้
อืม
ค่ะ
10 บาท20 บาทเนาะแต่เฮา
เดี๋ยวนี้โอ้ ยร้อยคูณร้อยก็ลิ้นเลข ใจขนาด
ตีอันฝันหยังก็บ่ตีใส่เลข
ก็เป็นเลขเท่านี้
เป็นเลขหมดเด้อปีนั้น
<laughs> พาเดียวถือ
ครับ
<laughs> เข้า
มันม่วนเนาะ
เลขดู
หมดเออ
จะแม่นว่าม่วนเนาะตีเลขนี่เนาะ
อืม โอ้ย
คือว่าละว่าแอดมินก็มักเลขฉันก็บ่นำหาเลขแล้วพี่น้องเอ้ยนะคะก็เป็นแนวทางไว้เนาะคุณแม่เนาะ
อ่า อ่า อ่า
เที่ยวนึงตำหูแต่ไทยบ้านน้อยละนั่นก็มาแก้อันเรื่องอันกล้วยอันนี้แหละ
แกเรื่องกล้วย
ครับ
เออกล้วยเก้านี่แหละ
ค่ะ
ไม่ก็ถือเที่ยวนั้นก็ได้
บ่
ครับ
นี่ถือดู
อาจ้ะ
เอ้ยคะแนนคือปีนั้นเด้เนาะ
ดูดู ห่วยสิม่วนอยู่แล้วมักซื้อจังซี่
มาเทื่อใดหลดถือน้ำกันสุเทื่อแหละปีนั้น
ครับ
ค่ะ
อืม
พาเดียวม่วนอยู่แล้ว
หลังจากนั้นเนาะโอ้ย
ปีนั้นนี่ถือ
ธรรมดา
อืม
เลขดูขนาด
แล้วงวดนี้ล่ะเขาสิให้เจ้าถึก
<laughs> โอ้ยสาธุแล้วค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะเมื่อนี้ได้แต่ตัวเลขของแม่ท่อมนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณแม่นะคะ ของแม่พุ่มงวดที่แล้วฝันดีฝันว่า ได้ป่านะคะ แต่ว่าแม่พุ่มกับมัก73นะคะ กะรุดแต้มหนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้แม่ท่อมกะให้มา939นะคะ ส่วนแม่พุ่มยังบ่ได้ฝันดี ถ้าฝันดีจังไดแอดมินก็สิตามตัวเลขโชคลาภมาฝากนะคะ ใครอยากให้กำลังใจนะคะพอได้มีค่าน้ำหมูกค่าน้ำมัน ในการเดินทางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม เพื่อจะได้มีกำลังแรงใจ มาหาตัวเลขนะคะ มาฝากแฟนคลับแฟนช่องสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอให้สุกูสุขคนโชคดีมีโชคลาภนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมใครยังบ่กดติดตามก็กดติดตามให้แอดมินนำแน่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนโชคโชคมันหมานสุกูสุขคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ